ก่อนที่จะรับชมรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะครับสันมีแคมเปญพิเศษดีมาฝากนะครับ Benz NK Mega Sale สองพันยี่สิบห้า ลดจัดหนักครั้งใหญ่ที่สุดแห่งปี ครั้งเดียวในรอบปีนะครับที่คุณได้เป็นเจ้าของขบวนรถเบนซ์รุ่นใหม่ไม่น้อยกว่า สองร้อย คันนะครับพร้อมส่วนลดสูงสุดถึง ห้าแสน บาท ห้ามพลาดโอกาสพิเศษดีๆแบบนี้ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจรถคันอื่นนะครับสามารถเข้าไปรับชมที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เค ดอท คอม นะครับเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ไม่น้อยให้เลือกกันแบบจุใจกันกว่า สองร้อย คันเลยนะครับห้ามพลาดกันเลยนะครับสำหรับไลฟ์ของเราในวันนี้นะครับมากันอีกแล้วนะครับกับรถสวยปีใหม่ไม่น้อยในราคาสุดคุ้มนะครับกับรุ่นนี้ Mercedes-Benz E สามร้อย อี รุ่น Avantgarde โฉมอันนี้เป็นโฉม Facelift นะครับโฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยเลขไมล์ก็วิ่งเพียง สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นเอง กับราคาปกตินะครับที่ Benz เคเราตั้งอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับแต่สำหรับเดือนนี้ Benz NK Mega Sale นะครับลดจัดหนักจัดใหญ่ครั้งใหญ่สุดแห่งปีนะครับคันนี้ราคาที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับในราคาสุดคุ้มมากๆนะครับได้ขับ E-Class โฉม Facelift คันนี้เลยนะครับสำหรับตัวนี้แน่นอนนะครับโดดเด่นด้วยสีเทาตัวใหม่เลยเป็นสีเทา Graphite Grey นะครับดีไซน์ไฟหน้าตัวนี้นะครับก็เป็นดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับให้ความหรูหราสปอร์ตที่มากขึ้นนะครับพร้อมด้วยฟังก์ชันไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี High Performance นะครับสำหรับตัวล้อด้านข้างนะครับเป็นล้อลายพิเศษเฉพาะรุ่น Avantgarde เลยนะครับให้ไซส์ขนาดถึง สิบแปด นิ้วเลยสำหรับตัว E สามร้อย อี โฉม Facelift คันนี้นะครับแน่นอนก็คือเป็นระบบ Plug-in Hybrid นะครับซึ่งมาพร้อมกับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองพัน นะครับให้กำลังแรงม้าในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับพร้อมด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับที่ให้กำลังแรงม้าเพิ่มอีก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับแล้วคันนี้มาพร้อมด้วย อี คิว Power ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ชุดใหม่นะครับที่สามารถชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้งวิ่งได้โดยไม่ต้องใช้น้ำมันเลยถึง ห้าสิบ กิโลเลยนะครับตัวไซส์ของ E-Class นะครับก็มีขนาดความยาวเกือบห้าเมตรนะครับทำให้ห้องโดยสารเนี่ยมีความกว้างขวางนั่งสบายมากกว่าเดิมนะครับด้านข้างมาพร้อมด้วยระบบ Blind Spot นะครับแล้วผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่คือจุดเด่นของ E สามร้อย อี เลยนะครับของรุ่น Facelift นะครับตัวช่วงล่างของคันนี้นะครับเปลี่ยนหมดแล้วจากถุงลมจะไม่ใช่ถุงลมแล้วนะครับเป็น coil spring เหมือนเดิมนะครับจะเป็นแบบ Comfort Suspension ด้วยเป็นสปริงตัวชุดใหม่ที่ให้ความนุ่มนวลเทียบเท่าโช้คถุงลมนะครับใช้งานกันแบบยาวๆได้เลยไฟท้ายนะครับก็เปลี่ยนแปลงด้วยดีไซน์ใหม่หมดนะครับให้ความหรูหราที่มากขึ้นนะครับฝาท้ายเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าพร้อมด้วยระบบ hands-free เราสามารถใช้เท้าเตะเปิดเตะปิดได้ด้วยนะครับไอ้ว่าตัวรถคันนี้นะครับต้องบอกว่าสวยงามคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยไปผมพาไปดูไปห้องโดยสารกันต่อ ภายในห้องโดยสารของตัวรถนะครับต้องบอกว่ามาพร้อมด้วยเบาะหนังนะเป็นสีดำทั้งหมดเลยลองดูสภาพตัวเบาะนะครับใหม่มากนะครับไม่ช้ำเลยด้านข้างมาพร้อมด้วยม่านข้างนะครับมีให้ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็มาพร้อมด้วยม่านหลังด้วยนี่ครับคือจุดเด่นของ E-Class เลยคือความกว้างทั้ง leg room head room นะครับนั่งสบายเบาะหลังนะครับนั่งแบบสามคนนั่งได้แบบสบายๆเลยกว้างๆเลยนะครับเห็นไหมครับจุดเด่นของเขาเลย E-Class คือความกว้างขวางของตัวรถนะครับแล้วสำหรับโฉม Facelift นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงจากโฉมเดิมเนี่ยพอสมควรเลยเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้ากันต่อครับผมเข้ามาภายในห้องโดยสารด้านหน้านะครับ ดูไปดูมาก็อาจจะเหมือนรุ่นก่อน facelift ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับ มาดูครับ พวงมาลัยนี่ครับสำหรับ E สามร้อย E Facelift นะครับ พวงมาลัยดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลย หน้าจอก็เหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่มฟังก์ชันเข้ามาคือระบบทัชสกรีนนี่ครับ เห็นไหมครับ ใช้งานได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ รองรับระบบแอปพลิเคชันสมาร์ทโฟน Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลย คอนโซลเห็นไหมครับ เป็น trim สีอลูมิเนียมนะครับหรูหรามากๆ สวยนะผมชอบนะสีนี้นะครับ แล้วก็ตัวรถนะครับยังมาพร้อมด้วยโหมด dynamic นะครับที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการขับขี่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort แล้วก็ Sport แต่ถ้าคุณลูกค้าต้องการขับขี่แบบไฟฟ้าล้วนนะครับมาที่ Electric เลยนะครับ ก็ชาร์จไฟหนึ่งครั้งก็อย่างที่สันบอกคือสามารถขับขี่โดยไม่ต้องใช้น้ำมันเลยถึง ห้าสิบ กิโลนะครับ แล้วก็เปิดชุดคอนโซลกลางมามีช่องวางแก้วน้ำสองตำแหน่งมี Wireless Charger ให้ด้วยนะครับ โอ้โห การใช้งานต้องบอกว่าคันนี้ครบครันมากๆนะครับ ระบบความปลอดภัยนี่มาดูกัน นอกเหนือจากระบบ Blind Spot แล้วนะครับตัวรถสำหรับ E สามร้อย E ตัว Avantgarde คันนี้นะครับ ระบบการช่วยเหลือเนี่ยมี Attention Assist Attention Assist คือเป็นระบบการขับขี่ในขณะที่เราเดินทางไกลเนี่ยคนขับเกิดความเมื่อยล้าตัวรถเนี่ยจะมีการแจ้งเตือนให้เราจอดพักรถด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นระบบการขับขี่อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่ใช้งานได้ดีและก็ใช้งานได้จริง พูดไปยังไงก็มูลค่าก็เกินกว่า สอง ล้านแน่นอนนะครับสำหรับ E-Class ในรุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นรถใหม่เนี่ยราคาเนี่ยสามล้านนิดๆนะครับ แต่วันนี้นะครับ Benz NK เราจัดในงบประมาณไม่ถึง สอง ล้านบาทนะครับ กับ Mercedes-Benz E สามร้อย E Avantgarde โฉม Facelift ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ กับราคาปกติที่ Benz NK เราตั้งอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ขอย้ำนะครับสำหรับเดือนนี้เท่านั้นนะครับกับ Benz NK Mega Sale ลดจัดหนักครั้งใหญ่ที่สุดแห่งปีนะครับคันนี้เหลือเพียงหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับมาเป็นเจ้าของรถ Mercedes-Benz E-Class ในงบประมาณไม่ถึง สอง ล้านบาทกันเถอะครับตีนะครับหนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับแต่สำหรับเดือนนี้นะครับ Benz NK Mega Sale สองพันยี่สิบห้า ลดจัดหนักครั้งใหญ่ที่สุดแห่งปีนะครับราคาพิเศษเหลือเพียงหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับมาที่ Benz NK ที่เราจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ